เส้นที่16ค่ะ ข้าม3ยก5ข้าม3ยก3ข้าม5ยก7ข้าม1ยก7ข้าม5ยก3ข้าม3ยก5แล้วก็ข้าม3ค่ะ เส้นที่17ค่ะ ข้าม2ยก2ข้าม1ยก2ข้าม3ยก3ข้าม7ยก5ข้าม3ยก5ข้าม7ยก3ข้าม3ยก2ข้าม1ยก2ข้าม2ค่ะ เส้นที่18ค่ะ ข้าม1ยก5ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม2ยก1ข้าม2ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก5แล้วก็ข้าม1ค่ะ เส้นที่19ค่ะ ยก2ข้าม1ยก2ข้าม3ยก3ข้าม3ยก5ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก5ข้าม3ยก3ข้าม3ยก2ข้าม1ยก2ค่ะ เส้นที่20ค่ะ ยก4ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม1ยก3ข้าม3ยก3ข้าม1ยก3ข้าม3ยก3ข้าม1ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก4ค่ะ เส้นที่ 21 ค่ะ ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 4 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 4 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ค่ะ เส้นที่ 22 ค่ะ ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 5 ยก 3 ข้าม 1 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 1 ยก 3 ข้าม 5 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ค่ะ เส้นที่ 23 ค่ะ ยก 1 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 1 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 1 ยก 3 ข้าม 3 ยก 1 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 1 ยก 5 ข้าม 3 ยก 1 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 1 ค่ะ เส้นที่ 24 ค่ะ ข้าม 3 ยก 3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  ข้าม 5 ยก 3 ข้าม 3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  ค่ะ เส้นที่ 25 ค่ะ ข้าม 2 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 1 ข้าม 2 ยก 1 ข้าม 2 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 2 ยก 1 ข้าม 2 ยก 1 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 2 ค่ะ เส้นที่ 26 ค่ะ ข้าม 3 ยก 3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  ข้าม 5 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 แล้วก็ข้าม 3 ค่ะ เส้นที่ 27 ค่ะ ยก 1 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 1 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 1 ยก 3 ข้าม 3 ยก 1 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 1 ยก 5 ข้าม 3 ยก 1 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 แล้วก็ยก 1 ค่ะ เส้นที่ 28 ค่ะ ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 5 ยก 3 ข้าม 1 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 1 ยก 3 ข้าม 5 ยก 3 ข้าม 3 แล้วก็ยก 2 ค่ะ เส้นที่ 29 ค่ะ ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 4 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 4 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ค่ะ เส้นที่ 30 ค่ะ ยก 4 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 1 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 1 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 1 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 แล้วก็ยก 4 ค่ะ เส้นที่31ค่ะ ยก2ข้าม1ยก2ข้าม3ยก3ข้าม3ยก5ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก5ข้าม3ยก3ข้าม3ยก2ข้าม1แล้วก็ยก2ค่ะ เส้นที่32ค่ะ ข้าม1ยก5ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม2ยก1ข้าม2ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก5แล้วก็ข้าม1ค่ะ เส้นที่33ค่ะ ข้าม2ยก2ข้าม1ยก2ข้าม3ยก3ข้าม7ยก5ข้าม3ยก5ข้าม7ยก3ข้าม3ยก2ข้าม1ยก2แล้วก็ข้าม2ค่ะ เส้นที่34ค่ะ ข้าม3ยก5ข้าม3ยก3ข้าม5ยก3ข้าม1ยก3ข้าม1ยก3ข้าม1ยก3ข้าม5ยก3ข้าม3ยก5แล้วก็ข้าม3ค่ะ เส้นที่35ค่ะ ยก1ข้าม3ยก2ข้าม1ยก2ข้าม3ยก3ข้าม4ยก2ข้าม3ยก5ข้าม3ยก2ข้าม4ยก3ข้าม3ยก2ข้าม1ยก2ข้าม3แล้วก็ยก1ค่ะ เส้นที่36ค่ะ ยก2ข้าม3ยก5ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม1ยก3ข้าม1ยก3ข้าม1ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก5ข้าม3แล้วก็ยก2ค่ะ เส้นที่37ค่ะ ยก3ข้าม3ยก2ข้าม1ยก2ข้าม3ยก3ข้าม3ยก5ข้าม3ยก5ข้าม3ยก3ข้าม3ยก2ข้าม1ยก2ข้าม3แล้วก็ยก3ค่ะ เส้นที่38ค่ะ ข้าม1ยก3ข้าม3ยก5ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม5ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก5ข้าม3ยก3แล้วก็ข้าม1ค่ะ เส้นที่39ค่ะ ข้าม2ยก3ข้าม3ยก2ข้าม1ยก2ข้าม3ยก3ข้าม7ยก1ข้าม7ยก3ข้าม3ยก2ข้าม1ยก2ข้าม3ยก3แล้วก็ข้าม2ค่ะ เส้นที่40ค่ะ ข้าม3ยก3ข้าม3ยก5ข้าม3ยก3ข้าม5ยก3ข้าม5ยก3ข้าม3ยก5ข้าม3ยก3แล้วก็ข้าม3ค่ะ เส้นที่ 41 ค่ะ ยก 1 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 1 ค่ะ เส้นที่ 42 ค่ะ ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ค่ะ เส้นที่ 43 ค่ะ ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 1 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ค่ะ เส้นที่ 44 ค่ะ ข้าม 1 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 5 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 1 ค่ะ เส้นที่ 45 ค่ะ ข้าม 2 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 แล้วก็ข้าม 2 ค่ะ เส้นที่ 46 ค่ะ ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 1 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ค่ะ เส้นที่ 47 ค่ะ ยก 1 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 1 ค่ะ เส้นที่ 48 ค่ะ ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ค่ะ เส้นที่ 49 ค่ะ ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 1 ข้าม 3 ยก 2 ข้าม 1 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ค่ะ เมื่อสานครบทั้ง 49 เส้นแล้วนะคะ ก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันเลยค่ะ